สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการเกษตรแสนสุขนะครับมื้อนี้ผมก็มาหาเห็ดเผิงครับ มากับน้องนะครับเพิ่น เซียนหาเห็ดธรรมชาติ เดี๋ยวพาไปรู้จักกับเซียนหาเห็ดครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม อุทัยครับ บ้านนี้สิพามาเบิ่ง ป่าเห็ดธรรมชาตินะครับ
ไป จั่งซั้นเฮาไปเดี๋ยวให้ น้องเพิ่นนำเนาะ เฮาก็นำก้นเพิ่นไป อันนี้เป็นป่านะครับ เป็นป่าธรรมชาติอันนี้เป็นคลองนะครับเห็ดธรรมชาติเนี่ยมันสิเกิดนำต้นอีหยังเนี่ย
ต้นแก่ต้นทมต้นกระโดนครับ
อ๋อต้นกระโดนก็ขึ้นติ
แม่นครับ
นี่ครับเปิดหานำสิแหละครับ ต้นแก่เนาะน้ำเงาแก่
อีกอย่างหนึ่งอะมอง เลาะมองเคยเกิดนี่ มันสิเกิดอยู่เรื่อยๆนะครับ งานมันนี่ เขาสิเกิดอยู่เลาะมองจุ่มเก่าเขาเกิดมันเชื่อมันสิกระจายตัวอยู่แถวเดียวกัน
อันนี้เริ่มหาเห็ดมาจักปีแล้วนี่
โอ้ตั้งแต่ 10 กว่าปี ยี่พุ่นแล้วครับ
โอ้10 กว่าปีแล้ว มันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลยตัวนี้เขาเอาไปขายนี่เขาขายโลจักบาทเขาเอาไปขายน้ำมัน
เอาไปขายอยู่ขายส่งอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าส่งโลละ150แล้วครับ กันขาย เป็นกิโลขายนั่นก็โลละ200พวกเขาจะมารับกันโล150ครับ
มื้อหนึงนี่ที่เคยได้หลายๆนี่ได้จักโล
ประมาณ10ครับ
10 โล
10 โล
150 1,500โอ้ ก็ซ้ำเป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริมอย่างหนึ่งครับ แล้วจากเวียกให้เวียกหน้าล่ะ
ก็ต้องใส่ความเชี่ยวชาญจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันต้องรู้ว่าเห็ดมันขึ้นนำจั่งใดแต่ต้องเบิ่งเห็ดเป็นพร้อมเด้ เพราะว่าถ้าจั่งหนึ่งผมนี่ผมก็บ่รู้จักมันเกิดจั่งใดแต่ว่าน้องเพิ่นเห็นนะ แสดงว่าเพิ่นก็ ประสบการณ์เนาะเห็นแล้วครับดอกหนึ่งอยู่ซื่อใดก่อน คือบ่เห็นโอ้นี่ เห็นไหม เก็บไหม เสียนไหมโอ้ นี่โอ้ยช่วยน้ำมันสีเหรอวะติ
ครับ
หนึ่งดอก ว้าวโอเคโอเค โอ้มันเกิดได้มาสี่ครับ อากาศร้อนครับ เป็นเอานะ แต่ว่าจังสิเห็นบ่เฮ็ดออกดี
แม่นครับ
ต้องมุดนะครับพี่น้องเพราะว่า เพิ่นหาเป็นหาเห็ดจนว่ามันเป็นซองแน่ อู้ทางปุ่นก็มีคนจ่อไป ที่นะครับต้องมุดเข้าไปสินะครับ เปิดเข้าไปมุดเข้าไป
นี่ครับ
เสียนมาใจ
หัวก็ ดอกมันหัวเพิ่งเกิด
โอ้เนี่ย
ครับผม
โอ้ดอกน้อยๆมันต้องออก
เนี่ย หนึ่ง อันนี้ เห็ดป่ามันกำลังออกครับเดี๋ยวนี้กำลังเริ่ม ขึ้น
เห็นไหมครับนี่นะ <laughs> ดอกน้อยๆนี่ เพิ่งออกเพิ่งออก นี่นะครับผมกับยางมากมันผมก็เห็น แต่ว่าน้องเพิ่นบอกว่า
นี่ครับ
นี่ครับเสี้ยนแช่เพิ่นเห็น นี่เสี้ยนแช่เพิ่นบอกว่านี่ โอ้เป็นดอกน้อยๆทั้งนี้นึง
เพราะว่าเห็ดกำลังขึ้นครับ เห็ดกำลังขึ้นไหมเพราะว่ามันหมดงวดไปแล้วรอบนึงเนี่ย เบอร์ แรกนี่ ช่วงกลางคืนนี่ก็สิพอดีครับก็ประมาณสักกันครับอันก้นถ้วย
มันใส่เวลาบโดนนี่เนาะในการ
แม่นครับ
เจริญเติบโตของมัน อันนี้ผมเห็นนี่ครับนี่พี่น้อง ฝ่าดีเป็นพยานนี่นี่ หาเองเห็นเองนี่
เดี๋ยว
เก็บจะมากันโอ้ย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 มันอยู่ลึกเลย โอ้อันนี้ผมเห็นเองนี่ครับนี่
นี่
โอ้น้องไทยบอกว่าออกหลายครับ
นะครับ คุณ
โอ้นี่นี่นี่ครับสองดอกนี่พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ใส่อีกดอกหนึ่ง
นี่ขอบคุณครับผม
โอ้ดอกนั้นดอกนั้นกำลังใหญ่
ดอกใน อันนี้
โอ้มีอีกมีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับนี่ครับใกล้ใกล้ดอกใหญ่เติบอยู่ นี่ครับ แล้วนี่อีกดอกหนึงครับ โอ้มันต้องสังเกตดีๆเนาะ โอ้ยนี่ผมยางไกลมากเกือบเป็นเหยียบครับ
เพีย
เนี่ยน้องมันเห็นเนี่ย ตาดีนี่
เพีย
โอ้นี่ครับนี่ก็แมน นี่ก็แม่นนี่ ผ่านไปว่าหั่น โอ้ ว่ามันเหยียบหลายดอกอะเต้
เหลียดต้องหาดีนะครับเบิ่ง
เก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวซอยกันเก็บเนาะ เอาเมื่อกี้อยู่ไสล่ะ
<laughs> อันนี้
อ๋อ
นี่เป็นพืช
เอาถ้านี่เนาะ อันนี้บ่เอา อันนี้
เพราะว่าหมู่น้อยๆ เอาไว้สักกัน
เอาไว้ก่อนนะครับ มีอยู่ไสอีกเนาะ อยู่นี่ตัวว่างั้นนี่เด้ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อู้ เห็ดธรรมชาติมันก็เก็บมันอีกแบบเนาะ โอ้ นี่เด้ดอกหนึ่งเห็นแล้ว นี่ครับ ปึ๊บ อ้าว นี่ อีกดอกหนึ่ง <laughs> นี่ดอกหนึ่งเห็นไหมครับ สังเกตดีๆ นั่น โอ้ ผมเห็นดอกหนึ่งครับ แต่ว่าเซียนไทยนะครับ เซียนเห็ดเพิ่นเห็น 10 ดอก <laughs> ผมจึงเห็นดอกหนึ่ง ส้มเฮาจงไว้ก็สิใหญ่ดีเนาะ
ก็ที่จำที่ถ่ายไปที่พี่พ่อดอกอันนี่แหละ
อ๋อ
ดอกแรก
โอ้ ดอกแรกเลยนะ
แม่น
ใหญ่ดีนะ
นั่นนะครับ ที่อันหมู่ดอกน้อยๆ ว่าหั่นนี่
โอ้ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ดอกใหญ่แล้ว
ครับ
อู้ คันเฮาบ่ใจฮ้อน เฮานอนเฝ้าแต่ย้านคนมาเอาอีกแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นป่าธรรมชาตินะครับ
ว่าเขาเจ้าก็หาอยู่หากินคือกันนะครับ
คันเฮาบ่เอามันก็เสร็จเพิ่นเนาะ
หมู่เฮาเอาแต่หมู่ใหญ่ หมู่น้อยก็ซุมที่เป็นตามขึ้นใหม่ๆ หัวไม่ขีดจังซี่ครับ บ่ต้องเก็บครับ เอาไว้ถ้าเขา
ให้มันใหญ่ติ
ครับ
แม่นเฮาบ่ได้ เฮามาโทมมันหน่อย หาเทื่อคนอื่นมาเก็บเนาะ ก็มีน้ำใจต่อกันนะครับ คนเก็บเห็ดจังซี่แหละครับ น้องไทยเพิ่นก็บ่เอานะครับ เพิ่นก็ว่าจ่งไว้ หาเทื่อคนมาทีหลัง หาเทื่อเพิ่นมาเก็บ เพิ่นก็อาจสิได้จังหวะที่มันแบบดอกมันกำลังใหญ่นะครับ คันเฮาเก็บไปแต่น้อย มันก็จะไปเฮ็ดหยังกินเนาะ มันก็ดอกน้อยโพด ก็ถือว่าโอกาสไผโอกาสมันนะครับ
เอาอันนั้นบ่แม่นครับ
เฮ็ดแต่เบี้ยติ โอ้ย วาสนาเนาะ อู้ ทะลุแล้ว โอ้ หอนคักได้หั่น นี่แหละครับ เซียนไทยเพิ่นสิไปมาจังซี่แหละครับ แทบซุมื้อ หลังว่างจากเฮ็ดนานะครับ หว่านตามเขาอิหยังแล้วจังซี่นะครับ เพิ่นก็สิมาเก็บเห็ด ดำนาเสร็จปุ๊บ ว่างก็นี่นะครับ มาหาเห็ดเป็นรายได้เสริม เอาอีกแล้วครับเซียนไทยพออีกแล้วโอ้ ดอกงามเลยดอกนี่
ครับ
นี่ครับพี่น้องอ๋อ โอ้ บานกำลังดีเลย สำเร็จโทษมั้ย
ครับผม
เต็งสี่10 ดอกนี่เนาะ ของไทยบอกว่าถ้าเป็นเห็ดธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่เป็นคูเห็นปะ
แม่นครับ แต่อยู่ห่างกันกับว่าไกลดอกประมาณจากศอกนี่นะครับศอกหรือ
โอ้ ขันมีดอกหนึ่งก็คือ
แม่นมันสิออกเป็นคูใกล้ๆกันนะครับ
ต้อง อ๋อ เห็ดเพิงเนี่ยเขาเจ้าแถวนี้เขาเจ้าจะขายกันอยู่ประมาณ ถ้าไปขายเองบางคนก็ โลละ200ถ้าไปขายเองนี่ครับแต่ว่าขันมารับ ไปขายตองที่ก็ประมาณ150เนาะ โลหนึ่งเพิ่นก็เอากำไรอยู่ประมาณ50 บาท
แม่นครับ
มันก็เป็นอาชีพ อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็อยู่หัวไฮ่ไปหน้ากับของนี่นะมันก็บ่เป็น แนวลำบากต้องเดินทางต้องลงทุนอิหยังหลายแต่ว่าลงแรงจังหน่อยเพราะว่าต้องเดินหานะครับ อันนี้ก็เห็ดดิครับพี่น้อง แต่ว่า เห็ดคนละแนว เห็นยังเนาะ เห็ดตะปู <laughs> โอ้ดอกใหญ่แต่ ซอยกันเบิ่งเด้อพี่น้อง ตาดีป่ะ โอ้หายากอยู่ดิ อุ้มไผอุ้มมันเลย อันนี้ ของไทยน่ะสิลงหาแล้ว ฮะ โอ้นี่ครับดอกนึง ที่เหลือผมกับยางไกลไม่เหมือนกันดิ
เฮ็ดดอกแล้วก็ถ้ามีนะครับ เขาว่า ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็สิใหญ่ซ้ำ
เอาเมื่อนี่
ครับผม
ต้นทมนี่ก็เกิดเด้ครับ ถ้ามันมีเชื้อมันก็คือขึ้นหมดแล้วครับแถวนี้ แต่ว่าตอนนี้บ่มี หาบ่เห็น นี่นะครับ ตามฝั่งสางที่เพิ่นก็เอาต้นทมมาปลูกนะครับ เกิดเองตามธรรมชาติก็เอาเชื้อเห็ดมาใส่นะครับ พอได้เก็บ ฟ้าดินเป็นพยาน ผมหาเห็นแล้ว อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ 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 นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ มาเด้อคนเอ้ย นี่ครับเห็ดเผิ้ง โอ้ ผมย่างผ่านไปแล้วที่ว่าหั่น หายากแท้ สีมันดิคล้ายๆใบไม้ คล้ายๆไม่เสีย มันหายาก
คือกันบ่นี่
เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
โอ้ เดี๋ยวมันมือนี่บ่ดำไปเลยวะ คือกันนะ
โอ้ นี่ ขึ้นจังซี่ครับ กับบังเนาะ นี่อันบัง
เปลี่ยนมัน
อ๋อ นี่
สองดอก
โอ้ สองดอกครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่นอ เห็นอยู่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวกันนี่ครับ เป็นแต่หายากอยู่นี่ นี่บังอยู่นี่ อ้าว เด็ด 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 อึ๊บ อึ๊บ เอาฮากมันออกกัน เอาฮากไว้ครับ ให้สปอร์มันอยู่
อยู่กัน
นี่ อาสมของน้องไทยนะครับ ชื่อก็อยู่นี่ ผลงานมื้อนี้นะครับ ประมาณแกงหน่อยๆ นึง ประมาณแกงหนึ่ง ที่จริงแล้วยามมื้อคืนนี่ได้ดีกว่าแม่นบ่
ก็ยามมื้อคืนก็มันสิไต่หาง่ายกว่ากันครับ เพราะว่ามันสิไฟ มันถืกไฟแล้วมันสิเป็นนวลไหม
สะท้อนแสง
มันสะท้อนแสง ตัวดอกมันจังซี่
ครับ
มันสิเห็นสะท้อนแสงไปเลยไหมครับ
คนส่วนใหญ่ก็เลยมักไต่
แม่นครับ เลยมาหาไต่ยามคืน
ถึงเป็นช่วงเวลาที่มันดอกมันกำลังสิบานด้วยเนาะ
แม่นครับ
มันตูมๆ อยู่ แม่น สวยๆ อยู่
กะสิอยู่ คันหมู่ใดกะสิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ อยู่นี่ อยู่ซ้ำเนี่ย ซ้ำนี่ ซ้ำนี่แหละ
ซ้ำนี่ที่หลาย
ครับผม ก็ยามคืน
ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ เป็นอาชีพเสริมของน้องไทยเขา รายได้ก็อยู่ประมาณ คันได้
อันนี้ก็สิได้ว่า 100 ละครับนี่
อันนี้หาเล่นๆ เด้นี่ เพราะว่ามันบ่แม่นช่วงหานะครับ พอดีว่ามาชวนน้องไทยเพิ่นหานะ เพิ่นก็เลยพาไปหา ที่จริงแล้วมันบ่ทันได้ฮอดเวลามันเนาะ
ครับ
มันต้องแลงกว่านี้
ก็ช่วงเขาหาอีหลีก็สิประมาณ 3 โมง 4 โมงแลง 4 โมงแลง การดอกที่พวกที่เฮาเห็นจังซี่ก็สิใหญ่พอดีครับนี่ ก็สิอยู่ได้ประมาณดอกส่ำนี้ ส่ำนี้แหละครับ ใส่ พวกนี้ ดอกนี้ก็สิเฒ่าพอดี อันนี้ก็สิเอาไปเฮ็ดเชื้อเห็ด สองดอกนี้
มาผิดเวลา ผมก็บ่รู้นะครับ ว่าเขาเจ้าเข้าป่าเห็ดเวลาจั่งใดนะ แต่ว่าอยากมาหานะครับ ก็เลยนัดน้องเพิ่น ก็เลยให้เพิ่นพาเข้าไปหา ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ก็พอได้แกง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ปกตินี่ถ้าเท่าที่ไทหานี่ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ อย่างต่ำๆ นี่ต้องได้ประมาณจักโล
นี่ละโล 2 โลครับ ประมาณเนี่ย
150 ก็ประมาณ 300
ครับผม คันคือกันเขาหาแบบว่าปกติของเฮานี่ก็คือเขาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
ก็เป็นรายได้เสริมไปได้ 300 คันมื้อใดฟุกๆ
แม่นครับ
ได้ 4-5 โลไปก็
ครับ
คูณเข้าไป
ก็คือเฮา คันเฮาแล้วเวียกไฮ่เวียกนาแล้ว คือเฮามีเวลาหาทั้งเช้าทั้งแลงก็สิได้อยู่ครับ ประมาณนั้น ก็มื้อละ 5 โลก็ 6 โล ก็ได้เงินอยู่ประมาณ 700-800 พันนะครับ
ก็ถือว่าโอเคเนาะ เฮาอยู่บ้านนอกเนาะ เฮาอยู่ต่างจังหวัดเนาะ หาซุมื้อมาหาแนวอื่นผสมนำ
แม่นครับ
หาปลาหาหยังไป ขยันเนาะ คนขยันเนาะ ก็นี่แหละครับ เกษตรแสนสุขคือว่าเนาะ ก็อยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้แหละครับ ก็รายได้เสริมก็หาเห็ดหาหยังจั่งซี้แหละครับ บ่ต้องไปเป็นลูกจ้างไผนะครับ เฮ็ดพอมีพอใช้พอได้กินนะครับ เห็ดเด็กหามาก็ถ้าบ่ขายก็กินก็ได้นะครับ บางที ได้หามาได้ 5 โลจั่งซี้ กินจักโลหนึ่งนี่ก็กินบ่หมดแหละครับ อีก 4 โลก็ขายจั่งซี้ เป็นเงินเข้ามานะครับ บ่ค่อยได้ซื้อ แนวอยู่แนวกินก็หาง่าย คืออย่างที่เห็นแหละครับ เป็นคลองเป็นหยังปลาก็หลาย เมื่อกี้ผมเข้าไปก็กบหลายครับ หากบหาปลาจั่งซี้ก็เป็นอาหารไปนะครับ บ่ต้องซื้อ ที่สำคัญคือมันมีความสุขนะครับ มันมีความสุขทางใจ บ่ได้ไปเป็นลูกจ้างไผ บ่มีผู้ใดมาด่า เหนื่อยเฮาก็พักนะครับ คือเกษตรแสนสุขแล้วครับ ถ้าเฮาพอใจกับสิ่งที่เฮามีอยู่นะครับ มื้อนี้ก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะต้องลาไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเทปหน้าอาจสิพาไปเบิ่งเห็ดเผิ้งที่เขาเจ้าปลูกนะครับ เขาเจ้าปลูกได้เด้ครับ ปลูกเป็นสวนเป็นป่าจั่งซี้นะครับ เขาเจ้าสิปลูกเห็ดไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันออกจั่งใดนะครับ แต่เพิ่นก็ขายคือกันนะครับ บางคนก็คือหมักเป็นหัวเชื้อครับ หมักหัวเชื้อขาย น้องไทยนี่ก็หมักคือกันครับ หมักขายคือกัน ได้ดอกเถาๆ จั่งซี้ก็มาหมัก มันต้องใส่ดอกแก่ๆ นะครับ มันจั่งสิมีสปอร์หลายนะครับ ดอกแก่ๆ แล้วเฮาก็มาหมัก หมักพอแต่มันเน่าแล้วเฮาก็เอาไปราดนำโคนต้นไม้จั่งซี้นะครับ นำโคนต้นที่มันขึ้น อย่างเช่นพวกต้นสโหน ต้นสะแก ต้นทมจั่งซี้นะครับ มันที่มันเกิด สมมุติว่าเฮาราดไปปีนี้ ปีหน้าจั่งซี้เฮาก็เก็บกินได้จั่งซี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เทปหน้าสิพาไปเบิ่งสวนที่เขาเจ้าปลูกเห็ดเผิ้งนะครับ